สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ โอ้โห ช่วงนี้มีซีรีส์จีนที่ออนแอร์มารัวๆเลยค่ะ ในช่วงปลายปีนะคะกำลังจะสิ้นปี 2023 แล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะเป็นละครนะคะที่จะออนแอร์ในวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้แน่นอนแล้วนะคะสำหรับละครโรแมนติกแบบแนววัยรุ่นค่ะ เนื้อเรื่องก็เป็นที่ชื่นชอบในหมู่ของคนหนุ่มสาวแน่นอนนะคะ Love Me Love My Voice ค่ะ โอ้ยสำหรับเรื่องนี้นะคะ หวานได้เล่านะคะไฮไลท์ของนวนิยายต้นฉบับไปแล้วนะคะซาวแต่เนื้อมาเล่าตั้งแต่ต้นจนจบเลยละค่ะ โอ้ยมีความสุขมากๆกับเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องที่เป็นความรักของหนุ่มสาวที่ไม่มีมลพิษเลยอ่ะอยากให้ทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ก็เป็นสมาชิกกันได้นะคะสำหรับช่องYouTube WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะ แล้วในนั้นก็ยังมีอีกหลาย ๆ เรื่องเลยที่หวานเล่าไว้นะคะ แล้วก็กำลังเล่าอยู่ค่ะ เอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่นำแสดงโดยคุณถานเจี้ยนซื่อนะคะ ก็เป็นขวัญใจของแอดวานอีกหนึ่งคนรวมทั้งน้องโจเย่ค่ะ ก็เป็นขวัญใจของแอดวานเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีขวัญใจของแอดวานอยู่2คนเลยนะคะ <laughs> โอ้ยเชียร์เต็มที่ค่ะ ต้องใช้คำว่าอวยที่สุดนะคะ <laughs> ไม่เป็นความแบบน่ารักจริงๆ แล้วก็นวนิยายนะคะ ของคุณโม่เป่าเฟยเป่าก็เป็นอะไรที่เรื่องนี้ไม่มีมลพิษเลยล่ะค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ เรื่องนี้นะคะมีการเขียนไว้ว่าจะออนแอร์เฉพาะนะคะบน Tencent Video แล้วก็ในเครือก็คือ WeTV นะคะ แต่ว่ามีการกำหนดโซนไว้ด้วยอ่ะบอกว่าออนแอร์ทั่วเอเชียนะคะ รวมมาเก๊าฮ่องกงนะคะ ไต้หวันอะไรแบบนี้รวมนะคะ ก็ยังงงๆอยู่ปกติเรื่องอื่นไม่เคยมีระบุใช่ไหมคะ <laughs> ไม่เคยมีระบุเนาะแต่เรื่องนี้มีระบุนะคะเรื่องนี้นะคะบอกเล่าค่ะเรื่องราวของพระเอกกับนางเอกที่แบบตกหลุมรักกันนะคะ เพราะว่าเสียงเนี่ยแหละค่ะละครนะคะก็ดัดแปลงมาจากนวนิยายโรแมนติกมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นสุนทรียศาสตร์นะคะของในแนวของเสียงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงเสียงสปอตโฆษณา แล้วก็การทำกิจกรรมร่วมกันของพระเอกแล้วก็นางเอกนะคะ กูเซิงค่ะรับบทโดยน้องโจเย่นะคะ ถือได้ว่าเป็นนักศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษานะคะ ที่ชื่นชอบการแต่งเพลงแล้วก็การใช้เสียง ดังนั้นแล้วเธอไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างผลงานออกมานะคะ แม้ว่ากูเซิงนั้นจะเริ่มต้นตั้งแต่ตอนที่ไม่เป็นที่รู้จักก็ตามไม่มีใครรู้จักเธอเลยค่ะ แต่ว่าความปรารถนาสูงสุดนะคะของนางเอกของเราคือการได้ร่วมมือกันนะคะ ได้ร่วมงานอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆหรืออะไรก็ได้กับนักพากย์ชื่อดังนะคะ โดยเฉพาะอย่างโม่ชิงเฉิงค่ะ ซึ่งรับบทโดยนะคะฐานเจี้ยนซื่อนั่นเองค่ะ แต่ว่ากูเซิงนั้นนะคะ ช่วงที่ผ่านมาคือในตอนที่เริ่มเข้าวงการเนี่ยก็ไม่เคยสมหวังเลยนะคะ คือเธอนั้นน่ะได้พูดคุยกับใครก็ได้นะคะ มาเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งนะคะผ่านไปประมาณเกือบ6ปีนะคะ ก็ได้มา ได้ยินเสียงที่แบบว่าเธอจำได้ดีเลยว่าเสียงเนี้ยเป็นเสียงที่เธอแบบโอ้โหรัก แล้วก็พอได้ยินทีไรแล้วนะคะ สตันทุกทีค่ะ ต้องหยุดทุกสิ่งอย่างแล้วก็เข้าไปในโลกของแบบมโนแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าเสียงนั้นนะคะเป็นเสียงของพระเอกแล้วพระเอกนั้นนะคะ ก็เข้ามาเหมือนกับบอกสูตรอาหารของนางเอกของพวกเราค่ะ ซึ่งทำให้นะคะกู่เซิงนั้นรู้สึกโอ้โหมีความหัวใจเต้นรัวแรง แล้วก็หัวใจสั่นสะท้านมากๆเลยนะคะ ถามว่านางเอกทำอาหารเก่งไหมไม่เลยค่ะ ปกติไม่เลยนะคะ แต่เป็นเพราะว่าผู้ชายค่ะ โม่ชิงเฉิงมาเล่าเรื่องสูตรอาหารพอเขาถามว่าได้ไปลองทำบ้างยังอะไรบ้างยังนางเอกของพวกเราก็จะเลยตำเลยนะคะ ประมาณว่าทำแล้วบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่จริงๆแล้วตัวเองนี่ก็ฉีกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปนะคะ <laughs> ถ้าคุณแม่ไม่ทำอาหารไว้ให้นะคะสำหรับโม่ชิงเฉิงแล้วนะคะ ตัวละครพระเอกเนี่ยเป็นตัวละครที่ร่วมก่อตั้ง Perfect นะคะ กลุ่มนักพากย์ Perfect ขึ้นมาค่ะ ร่วมกับเพื่อนๆของเขานะคะ ซึ่งก็ทำกันมาได้ครบปีที่ 10 นะคะกลุ่มนี้นะคะมีความทุ่มเทแล้วก็ความกระตือรือร้นมากๆเลยค่ะ ที่จะให้คนที่ชื่นชอบนะคะ ในวงการของการพากย์เสียงการร้องเพลงอะไรแบบนี้ได้มารวมตัวกันนะคะ นี้อย่างไรก็ตามค่ะทางด้านของพระเอกนั้นนะคะ ก็ไม่ได้มีอาชีพทางสายตรงที่เกี่ยวกับการเป็นนักพากย์อะไรหรอกค่ะ เขาทำอาชีพอื่นเป็นหลักนะคะ ส่วนการใช้เสียงเนี่ยเป็นเหมือนกับงานอดิเรกของเขานะคะ แต่เขาทำเงินได้เยอะนะ เพราะว่ามีคนจ้างเขาแบบพูดสปอตโฆษณาอะไรแบบนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เขานั้นอยู่เขาเป็นนายแพทย์เพื่อนๆพระเอกของพวกเรานะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะก็มีการแบบปฏิสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าทางกลุ่มไอ้นักพากย์ Perfect เนี่ยก็จะมีงานเฉลิมฉลองนะคะ ครบรอบ 10 ปีค่ะ ณ จุดนี้นะคะก็ทำให้นางเอกของพวกเรานะคะ ความฝันเป็นจริงแล้ว ได้มีการทำงานร่วมกันนะคะ กับโม่ชิงเฉิงพระเอกของพวกเราค่ะ แล้วก็ในวันที่พวกเขาได้เจอกันครั้งแรกก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ เพื่อนๆเคยมีเพื่อนๆที่ได้รู้จักกันทางอินเทอร์เน็ตไหมคะ แล้วก็อยู่ๆก็มานัดเจอกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็ถ้าใครที่มีก็จะให้ความรู้สึกว่า feel นั้นแหละนะคะ <laughs> ก็จะได้มาเจอกับคนที่ปกติแล้วนะคะ ได้พูดคุยกันแต่อยู่บนอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไม่ได้มีการแบบวิดีโอคอลหรืออะไรกันเลยนะคะ มีแต่ใช้เสียงอย่างเดียว แล้วอยู่ๆต้องมาเจอกันอะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะ บอกได้เลยเรื่องนี้นะคะ ดูแล้วจะยิ้มไปนะคะ เรียกได้ว่ายิ้มไม่หุบอ่ะ <laughs> ยิ้มไม่หุบ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่ารักจริงๆของวัยรุ่นนะคะ คู่ของพระเอกนางเอกก็เป็นอีกคู่หนึ่ง ส่วนทางด้านของตัวละครอื่นๆนะคะ คู่ของเพื่อนสนิทนางเอกนี่ก็จี้มากๆเลยนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักสำหรับเรื่องนี้นะคะแล้วพระเอกของเรื่องก็คือ perfect ไปซะทุกอย่างเหมือนชื่อกลุ่มนักพากย์ของเขาเลยนะคะเขาหล่อค่ะเขารวยเขาเก่งมีอาชีพที่ดีแล้วก็มีความสามารถมีเสียงที่ไพเราะหล่อมากๆเลยนะคะแต่ถามว่าเป็นพระเอกที่เจ้าเล่ห์ไหมก็เจ้าเล่ห์แหละเพราะว่าเขานั้นตามจีบนางเอกของพวกเราแบบเนียนๆนะคะจีบแบบเนียนมากๆเลยค่ะนางเอกของพวกเราก็โกะสุดๆนะคะนางเอกเนี่ยมีความชอบในเสียงของพระเอกเป็นทุนอยู่แล้วนะคะแต่นางเนี่ยกว่าจะรู้ตัวว่าโดนพระเอกของพวกเราเนี่ยตามจีบแล้วก็จีบรุกหนักมากเลยนะคะก็จนแบบ โก็โกะมาเรื่อยๆค่ะก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้มีทั้งเพลงที่น่าจะได้ยินนะคะคุณถานเจี้ยนซื่อร้องให้พวกเราได้ฟังแล้วก็จะมีเพลงที่เป็นเนื้อหา ในตัวของนวนิยายต้นฉบับอยู่แล้วที่คุณโม่เป่าเฟยเป่าเป็นผู้ที่แต่งขึ้นมานะคะหวานก็น่าจะคือหวานก็หวังว่าน่าจะได้ยิน ในละครเรื่องนี้นะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะถ้าท่านใดที่แบบว่ามองหาความมีสาระมากเกินไปเนี่ยเรื่องนี้ไม่ได้มีสาระอะไรมากขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดว่าทุกท่านอยากได้ความสบายใจนะคะแล้วก็อยากได้รอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะในการดูละครเนี่ยให้ดูเรื่องนี้เลยค่ะเพราะว่านะคะเรื่องนี้แก่นของเรื่องมันก็คือมีหนุ่มสาวนะคะที่เขาเกิดความรักขึ้นมาเพราะว่าได้ยินเสียงที่ไพเราะของแต่ละฝ่ายนะคะก็เหมือนกับว่าสมมุติว่าเนี่ยหวานได้ ใช้เสียงของหวานนะคะในการทำคลิปมาโดยตลอดเนี่ยถ้ามีคนแบบว่าชอบเสียงของหวานแล้วก็เกิดหลงรักนะคะเสียงของหวานขึ้นมาโดยที่ก็หลงรักหวานด้วยอะไรแบบเนี้ยมันก็เหมือนกับในเรื่องนี้แหละค่ะ <laughs> ในเรื่องนี้นะคะ Love Me Love My Voice นะคะซึ่งผู้ใหญ่บางท่านอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอมันอาจจะดูไร้สาระอะไรหรือเปล่าแต่ว่านะคะในวัยอย่างเราอารมณ์หวานเข้าไปด้วยนะคะก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะจุดนี้นะคะชอบมากๆเลยสำหรับเรื่องราวที่มันดูแล้วมันมีพลังบวกให้กับชีวิตนะคะแล้วก็เรื่องนี้นะคะมันจะเป็นในแนวที่แบบว่าคือนวนิยายเนี่ยเล่าผ่านทางมุมมองของตัวนางเอกค่ะเพราะฉะนั้นมันจะเหมือนกับว่านางเอกนั้นมีความหลงรักนะคะพระเอกในลักษณะที่เสียงแบบนี้ดีจังเลยแล้วก็เป็นลักษณะของแฟนคลับผู้หญิงที่ตกหลุมรักนะคะตกหลุมรักแบบไอดอลอะไรแบบนี้ซึ่งพระเอกนั้นจะเป็นไอดอลในเรื่องของการทำงานในเรื่องของวงการการใช้เสียงอะไรแบบนี้ละค่ะซึ่งมันจะให้ feel นั้นนะคะเพราะว่าเรื่องมันเล่าไปตามมุมมองของนางเอกนั่นเองนะคะแล้วก็สิ่งที่น่าจับตามองมากๆก็คือเพลงค่ะเพลงนะคะที่จะมีการใส่ท่วงทำนองเข้าไปในเนื้อเพลงที่นัก นักเขียนนะคะคือคุณโม่เป่าเฟยเป่านั้นได้เขียนเอาไว้นะคะอยากจะเห็นจังเลยนะคะอยากจะได้ยินมากๆเลยว่าพอแต่งออกมาใส่ท่วงทำนองแล้วแล้วก็ร้องโดยคนที่มีเสียงเพราะมากๆอย่างคุณถานเจี้ยนซื่อเนี่ยมันนะคะจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีหนุ่มๆนะคะอีกหลายๆคนเลยค่ะที่มาร่วมแสดงในเรื่องนี้นะคะรวมทั้งตัวละครผู้หญิงด้วยแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวละครผู้ชายนะคะเพราะว่ากลุ่มของนักพากย์ที่ เป็นผู้ที่ร่วมก่อตั้งกับพระเอกของพวกเราเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเพื่อนกลุ่มผู้ชายนั่นเองนะคะสำหรับนะคะนิยายเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่มีเนื้อหาของความรักโรแมนติกที่ไม่มีความเจ็บปวดใดๆเลยนะคะนอกจากนี้ยังมีความรู้เรื่องการทำอาหารเข้ามาด้วยค่ะพระเอกทำอาหารเก่งมากนะคะเพราะว่าเขานั้นใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนะคะคุณพ่อคุณแม่งานยุ่งมากๆค่ะ <laughs> ไม่มีเวลามาดูแลลูกนะคะเพราะฉะนั้นลูกก็ต้องทำกับข้าวกินเองมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะเอาละค่ะสำหรับนะคะหลายๆท่านที่ชอบในแนวนี้นะคะก็อย่าลืมรอติดตามชมไปพร้อมกันกับหวานนะคะก็ on air วันที่ 30 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้แล้วล่ะค่ะสำหรับ episode นี้ก็เท่านี้นะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ